สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2568 กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews ยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า วันนี้ก็เป็นวันแห่งการสร้างบารมีของเรา สิ่งที่เราทำเอาไว้ จะติดอยู่ในศูนย์กลางกายเป็นดวงใสๆ แล้วก็เป็นของเราอย่างแท้จริง สิ่งใดที่เรายังไม่ได้ทำก็ยังไม่ใช่ของเรา ภพชาติในอนาคตจะต้องสว่างไสวกว่าภพนี้ ชาตินี้ให้สังเกตดูตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เรามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง เมื่อเราพบข้อบกพร่องแล้ว สั่งสมบุญของเราให้เยอะๆ ทั้งทาน ศีล ภาวนา แล้วอธิษฐานจิต ขจัดสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องให้หมดสิ้นไป อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดตักบาตรพระ 122 รูป เพื่อทำบุญฉลอง 121 ปี อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ นายสมคิด จันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ 122 รูป เนื่องในโอกาสครบรอบ 121 ปี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อรวบรวมข้าวสารอาหารแห้ง ส่งมอบช่วยเหลือคณะสงฆ์ 323 วัด ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะแนวชายแดนไทยกัมพูชา และได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการ และคณะสงฆ์ในเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวง จำนวน 122 รูปมาเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งนอกจากการทำบุญตักบาตรแล้ว ภายในพิธีได้จัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องด้วยอำเภอคลองหลวง ถือกำเนิดจากพระราชดำริในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรดเกล้าให้ขุดคลองรังสิตและคลองสาขา เพื่อบุกเบิกผืนดินรกร้าง ให้เป็นแหล่งเพาะปลูกอันอุดมสมบูรณ์นำความเจริญสู่ชาวบ้าน และเป็นรากฐานสำคัญ ให้คลองหลวงพัฒนามาเป็นเมืองใหญ่ในปัจจุบัน ทั้งยังเป็นการบำเพ็ญกุศล อุทิศแด่ผู้มีคุณูปการต่ออำเภอคลองหลวง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที รำลึกถึงผู้บุกเบิก ผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และผู้ที่ได้สร้างประโยชน์แก่บ้านเมือง และชาวคลองหลวงในทุกยุคทุกสมัย ถือเป็นการเชิดชูเกียรติ และปลูกฝังจิตสำนึก แห่งความกตัญญูแก่ประชาชน และเยาวชนรุ่นหลังค่ะ สำหรับการทำบุญตักบาตรเป็นอริยประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล อันเป็นการสร้างกำลังใจแก่พระภิกษุสามเณรผู้เป็นเนื้อนาบุญ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ยั่งยืน และพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เสริมสร้างสิริมงคล ในโอกาสครบรอบ 121 ปี อำเภอคลองหลวง ฟื้นฟูจิตใจประชาชน และร่วมสร้างบุญใหญ่เพื่อบ้านเมือง พร้อมทั้งปลูกฝังศีลธรรมแก่เยาวชน และประชาชนทั่วไป ผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมความรัก ความอบอุ่น และความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวค่ะ
ก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 121 ปีของพี่น้องชาวคลองหลวงนะคะ เราก็ได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาทำความดีนะคะ ตอบแทนคุณแผ่นดินของเรานะคะ แล้วก็สิ่งของที่ได้จากการตักบาตรนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็จะได้นำไป มอบให้กับวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ทั้ง 323 วัด รวมถึงจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะที่บริเวณด่านชายแดนด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าปลื้มใจมากๆเลยค่ะ ที่พี่น้องประชาชนมาร่วมกันเป็นจำนวนมากเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็ ทุกๆท่านเนี่ยก็มีความปลื้มปิติใจค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกๆท่านนะคะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอคลองหลวงนะคะที่มีหัวจิตหัวใจรักบ้านเกิดนะคะแล้วก็มีความห่วงใยต่อประเทศชาติและก็พระศาสนานะคะที่ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันนี้กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่คนไทยเนี่ย ได้ส่งกำลังใจนะคะโดยเฉพาะเราชาวพุทธนะคะส่งกำลังใจไปให้คณะสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงพี่น้องคนไทยที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะเราก็อยากจะให้ทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยเรานะคะกลับมาสงบสุขนะคะเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยอยู่กันมานะคะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันพระโดยมีพุทธศาสนิกชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ คณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญเนื่องในวันพระที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีภายในงานคณะสงฆ์นำสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมทั้งได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจสวดมนต์บทนี้ด้วยความพร้อมเพรียงกันเพราะทราบดีว่าบทสวดนี้เป็นบทสวดที่สำคัญมากเป็นบทที่ประกาศพระสัมมาสัมโพธิญาณดังนั้นใครก็ตามที่ได้สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในยุคนี้จึงถือเป็นบุคคลสำคัญที่ได้เคลื่อนจักรแห่งธรรมในช่วงเวลาที่ชาวพุทธกำลังสับสนเกิดความไม่สงบแห่งจิตใจ เพราะเท่ากับเราได้เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงแม้พระองค์จะดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ยังมีสาวกเอาธรรมบทนี้มาแสดงต่อซึ่งเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของการสั่งสมบุญเนื่องในวันพระซึ่งในวันพระต้องไปวัด เราชาวพุทธต้องให้ความสำคัญกับวันพระไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาและทุกครั้งที่ไปวัดอย่าลืมชวนบุตรหลานของเราไปด้วยเพื่อจะได้สั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมอบรมห้องเรียนต้นแบบหลักสูตรกิจวัตรเตรียมความพร้อมก่อนเรียนค่ะ ทีมงานพระอาจารย์และผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกจากชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดอบรมสัมมนาโครงการห้องเรียนต้นแบบหลักสูตรกิจวัตรเตรียมความพร้อมก่อนเรียนให้กับผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูณโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาห้องเรียนต้นแบบที่มีกิจวัตรก่อนเรียนอย่างเป็นระบบ เสริมสร้างวินัยความรับผิดชอบและสมาธิแก่นักเรียนสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวกควบคู่คุณธรรมและจริยธรรมและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดกิจกรรมระหว่างคณะครูนำโดยดร.จารุชาสมศรีผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงพร้อมด้วยนางสาวชนิกาพันเพิ่มศีลและนางสาวนิชนันโชคบัณฑิตรองผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมกับคณะครูโดยได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนวัดเกิดการอุดมซึ่งนำโดยดร.ธนรัตน์โชติวิวุฒิพงศ์คณะผู้บริหารคณะครูมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนร่วมกับโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงนอกจากนี้ภายในงานยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์กิติศักดิ์ สักกวโร ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเยาวชนโลกได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกให้คณะครูมีสติควบคู่กับสบายจากนั้นเป็นการอบรมสัมมนาหลักสูตรของโครงการโดยวิทยากรได้แนะนำภาพรวมบทฝึก 7 บทของโครงการกิจวัตรเตรียมความพร้อมก่อนเรียนรวมทั้งการใช้สมุดบันทึกความดี 3 2 1 และอบรมเชิงปฏิบัติการส่วนในช่วงสุดท้ายคณะครูได้ระดมความคิดเพื่อพัฒนาบทฝึกในห้องเรียนได้แก่เทคนิคการสร้างห้องเรียนต้นแบบพร้อมทั้งได้นำเสนอแนวทางในการสร้างห้องเรียนต้นแบบพร้อมถามตอบข้อสงสัยและสรุปกิจกรรมด้วยความปลื้มใจ โดยโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงพร้อมจะนำหลักสูตรห้องเรียนต้นแบบไปพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่งดีมีศีลธรรมต่อไปค่ะ
กฐิน 30,000 วัดนี้หลวงพ่อธรรมชโยท่าน ได้ทำให้ หลายวัด ได้มี กำลังในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
พระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศของโลก ใช้ชีวิตที่แตกต่างจาก คฤหัสถ์ด้วยการมีศีลมีธรรมประพฤติธรรมหลวงพ่อก็เลยอยากทำบุญกับเนื้อนาบุญตั้งใจทำบุญกฐินและปีนี้คณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม80 ปีหลวงพ่อ โดยดำริของหลวงพ่อธรรมชโยที่ตั้งใจไว้ก็ 30,000 วัดนะครับ
ปัจจัยที่ทอดกฐินแต่ละปีก็จะเอาบูรณะทำให้สิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์ได้ใช้
ทอดกฐิน 30,000 วัดของหลวงพ่อธรรมชโยได้รับก็งานทั้ง 6 ด้านนะครับก็เอาไปช่วยเอาไปทำตามสมควร
กราบเรียนข้อมูลนะครับวัดที่เข้าร่วมโครงการ หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านอยากจะให้พระเพิ่มขึ้นครับอยากให้พระศาสนาเจริญขึ้นจึงให้มีการบวชเพิ่มขึ้นบวชให้ครบ5รูปครับ
มหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งแรกณหอนาฬิกาอำเภอเบตงจังหวัดยะลา งานตักบาตรมหากุศลแด่คณะสงฆ์555 รูป มหาทานบารมีครั้งสำคัญของใต้สุดแดนสยามเมืองงามชายแดน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หนึ่งในโครงการตักบาตรพระ2 ล้านลูก77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ถวายเป็นพุทธบูชา เฉลิมพระเกียรติ 73 พรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และฟื้นฟูศีลธรรมโลกสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง รวมพลังส่งกำลังใจช่วยเหลือพี่น้องชาวพุทธและคณะสงฆ์323 วัดในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2568 เวลา 6 นาฬิกา ณ หอนาฬิกาอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ร่วมสนับสนุนการจัดงานโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา วัฒนธรรมจังหวัดยะลา เทศบาลเมืองเบตง ศูนย์ปฏิบัติธรรม และอบรมเยาวชนเมืองยะลา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระดินดาว ปุญญกันโต โทร 094-867-7437 หรือคุณธรรมพร ประมวลโกศลยุทธ โทร 089-464-6854 โปรดแต่งกายชุดขาว หรือเสื้อขาว เพื่อรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ทานัง ปณะเทติ โสปิยมนา ปตโรโหติ ผู้ให้ทานแล้ว ย่อมเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของหมู่ชน
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญเนื่องในวันธรรมชัย และจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอนันต์ตโมนุโทด็อกเตอร์เป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมและฟังธรรมจากท่านประธานสงฆ์พร้อมกันนี้เจ้าภาพก็ได้น้อมนำพานธูปเทียนแพ พานพุ่มและพานดอกไม้สักการะหน้ารูปหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวาระวันธรรมชัยนอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ โดยมีกัลยาณมิตรกุลพรพัฒน์ทิพชโนไทยและกัลยาณมิตรกันทิมาชิมามุระเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายในการนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ต่อมาเป็นพิธีจุดประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยมีกัลยาณมิตรกุลพรพัฒน์ทิพชโนไทยและกัลยาณมิตรกันทิมาชิมามุระเป็นประธานจุดประทีปโคมเอกต่อจากท่านประธานสงฆ์จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันจุดประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งพิธีกรรมงานบุญตลอดทั้งวันสร้างความปลื้มปิติให้กับสาธุชนทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสค่ะได้จัดพิธีงานบุญวันอาทิตย์และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยค่ะ สำหรับกิจกรรมเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสและเข้าสู่พิธีตักบาตรโดยเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธานำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานได้แก่กัลยาณมิตรรัตนาพรชิปแมนกัลยาณมิตรเจนชัยสุดสวนศรีกัลยาณมิตรอุดมน้อยมณีและกัลยาณมิตรไครศรีอัลเลนพร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ภาคบ่ายสาธุชนได้ร่วมใจกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาก่อนที่จะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันจากนั้นเป็นพิธีสักการะหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวันธรรมชัยโดยมีพระครูวิเทศบุญยวัฒน์เป็นประธานสงฆ์เปิดกรวยสักการะส่วนคณะสงฆ์ก็ได้กราบสักการะรูปหลวงพ่อธรรมชโยอย่างพร้อมเพรียงพร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายดอกไม้ด้วยความเคารพและเปี่ยมด้วยความรักต่อหลวงพ่อนอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีถวายอาคาร 82 ปีหลวงพ่อธรรมชโยโดยมีกัลยาณมิตรไครศรีอัลเลนและกัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้พระอาจารย์ธิติพล ญาณคุตโต ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อวันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะโดยธรรมโดยได้กล่าวถึงชีวประวัติและอัธยาศัยของหลวงพ่อธรรมชโยตั้งแต่วัยเยาว์ความรักในการศึกษาธรรมะความใฝ่ฝันและการมุ่งมั่นในการสร้างวัดพระธรรมกายจนเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในปัจจุบันซึ่งพระอาจารย์ได้ย้ำว่าหลวงพ่อธรรมชโยมีภารกิจที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด นั่นคือการกำจัดกิเลสที่เป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง งานใดที่เป็นงานหยาบเช่นการบูรณะวัดหรือพิธีกรรมต่างๆเป็นหน้าที่ที่พวกเราลูกศิษย์ควรร่วมแรงร่วมใจกระทำเพื่อให้หลวงพ่อได้ทำวิชาธรรมะอย่างเต็มกำลัง ซึ่งกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้จึงไม่เป็นเพียงงานบุญประจำสัปดาห์เท่านั้นแต่ยังเป็นการรำลึกถึงคุณูปการของหลวงพ่อธรรมชโยและเป็นแรงบันดาลใจให้สาธุชนทุกท่านก้าวเดินบนเส้นทางแห่งธรรมะอย่างมั่นคงค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบทรัตนสูตรและบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยประธานบุญพิธีจำนวน 7 คณะ ร่วมจุดเทียนใจในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี ประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ พิธีถวายอาคาร 82 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์ และกัลยาณมิตรนงรักก๊อตแฮม พิธีถวายกองบุญค่าน้ำค่าไฟ ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสุนันท์เยสุวรรณ และกัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว ครอบครัวกัลยาณมิตรริชาร์ดไครเซอร์ และกัลยาณมิตรวิไลโพสเทน พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำหนังสือและจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาบุญส่ง ปรมัชโย ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ซึ่งการที่ทุกท่านได้มาทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกาย แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมฝึกสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ สำหรับกิจกรรมเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายแบบโยคะ เพื่อปรับร่างกายให้สบาย เตรียมความพร้อมก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโร ได้แนะนำการนั่งสมาธิเบื้องต้น ก่อนที่ชาวท้องถิ่นทุกท่านจะได้นั่งสมาธิร่วมกันเป็นเวลา1 ชั่วโมง ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้บรรยายเรื่องความคาดหวังและความเครียด หลายคนที่มาปฏิบัติธรรมมีความกังวลและความเครียด เพราะถูกกดดันด้วยความคาดหวังของสังคม เช่น ต้องประสบความสำเร็จ ต้องมีรูปร่างดี ต้องมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ หรือดูดีในโซเชียลมีเดีย จึงต้องหาจุดสมดุล โดยแยกแยะว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงของเรา และอะไรคือความคาดหวังของคนอื่น นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำการดูแลทิศ 6 เช่น พ่อแม่ช่วยเหลือให้พึ่งตนเองได้ แสดงความอดทน ให้อภัย และดูแลด้วยความเมตตา ครูครอง แบ่งปันความไว้ใจ เคารพกัน ชื่นชมกัน ยอมรับคำวิจารณ์ รู้จักประนีประนอม ลูกรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นแบบอย่างที่ดี ความใส่ใจเล็กๆสำคัญกว่าของแพงๆ ซึ่งเด็กจะจดจำความเมตตามากกว่าสิ่งวัตถุ ซึ่งผู้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ต่างรู้สึกประทับใจในธรรมะที่พระอาจารย์ได้ถ่ายทอด และเกิดแรงบันดาลใจ อยากฝึกสมาธิให้ได้ต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพจิตใจ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้ BoonNews มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศและต่างประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีที่ไหนบ้างที่ติด Top 10 ค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 3 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 4 จังหวัดเลย อันดับที่ 5 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 6 จังหวัดหนองคาย อันดับที่ 7 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 8 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 9 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 10 จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในต่างประเทศ อันดับที่ 1 วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับที่ 2 วัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์ อันดับที่ 3 วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับที่ 4 วัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับที่ 5 วัดภาวนานางาโน อันดับที่ 6 วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับที่ 7 วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่ 8 วัดพระธรรมกายออสเตรเลีย อันดับที่ 9 วัดพระธรรมกายบล็อกโด อันดับที่ 10 วัดพุทธนอตไรน์เวสต์ฟาเลนค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,681,108,108 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbrightworld.com ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมกิจกรรมงานบุญ เนื่องในวาระ 108 ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ในวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ภายในงานมีพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พิธีบูชาข้าวพระ พิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร 82 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ทั้งยังสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดครั้งที่ 2 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-831-1000 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลกรวมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี 117 ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2569 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ +81 080 6849 5692 และที่หมายเลขโทรศัพท์ 094 691 7772 เป็นเบอร์ไทยค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้กับพุทธสุภาษิตบทที่ว่าปทุฏฐะจิตตัสสะนะผาติโหติ คนมีจิตประทุษร้ายย่อมหาความเจริญไม่ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ